ขอให้มึงชิบหายวายวอด เพราะมึงแดกที่หลวงเพราะมึงแดกที่หลวง นี่ก็คือบ้านนายศักดิ์สยามบ้านนายเนวินบริษัทและพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดอยู่ที่ 5,083 ไร่ของพื้นที่เขากระโดงซึ่งรัชกาลที่ 5 มอบให้กับรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้าดินเป็นพยานว่าสิ่งที่ผมเขียนลากไว้เนี่ยปรากฏว่าวันนี้ตายเรียบพื้นที่ที่เป็นสนามฟุตบอลช้างอารีนาสนามแข่งรถอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนี่ครับโดนเข้าไปส่วนหนึ่งนี่คือพื้นที่ทั้งหมดส่วนอันนี้ที่ตั้งของหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นที่ตั้งของบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์และบ้านพักนายศักดิ์สยามบ้านพักนายเนวินทั้งหมดขอรื้อทิ้งหมดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรื้อทิ้งมีคำพิพากษายืนยันชัดเจนแล้วว่ารฟท.เป็นเจ้าของทั้งหมด 5,083 ไร่แต่ตระกูลชิดชอบเขมือบทั้งหมดนี้ไว้และก็ทำเป็นการสร้างกีฬาเอามาบังหน้าโดยที่รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทย